สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พาเที่ยวค่ะ วัดบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดเก่าแก่สวยงามมากๆเลยนะคะ มีชื่อเสียงมากๆค่ะ บ่อสร้างกลางจ้องนะคะ เส้นทางนี้จะมีงาน ฉลองทุกปีนะคะ จะมีงานหัตถกรรมร่มบ่อสร้างนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ บ้านเมืองสันกำแพงนี้สงบร่มเย็นมากๆเลยค่ะ วัดสวยงามมากเลยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกแวะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ วัดบ่อสร้างนะคะ อำเภอสันกำแพงนะคะ มาทำบุญกันนะคะ แวะมาไหว้พระทำบุญกันจ้า สวยงามมากเลยนะคะ สงบร่มเย็นร่มรื่นมากเลยค่ะ ป้าแบมพาเที่ยวชมบรรยากาศในวัดกันนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ ประวัติของวัดบ่อสร้างนะคะ เดิมชื่อวัดศรีสุพรรณสันบ่อสร้าง เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านบ่อสร้างนะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ เก้า กิโลเมตร แล้วแยกซ้ายเข้าไปอีกประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ติดเส้นสายบ่อสร้างดอยสะเก็ด ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าตั้งมาตั้งแต่เมื่อใดนะคะ แต่พอจะสันนิษฐานได้ว่าสร้างเมื่อประมาณปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในสมัยพระเจ้ากาวิละ ครั้งเมืองครองเวียงป่าซาง ในปีเดียวกันนี้พระองค์ได้คุมพลเมืองชาวลี้ กวาดต้อนเอาครอบครัวในเวียงเจียงแสน มาสร้างหลักฐานอาศัยอยู่บริเวณอำเภอสันกำแพง กระจายกันอยู่เป็นหมู่บ้านและตำบล การอพยพครั้งนั้นได้มีพระภิกษุสามเณรมามาด้วยนะคะ และได้มีการบำเพ็ญกุศลแก่ชาวบ้าน และตั้งวัดมีเนื้อที่ประมาณ สองไร่สามงานเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา สองไร่สามงานเจ็ดสิบเจ็ดวา พร้อมได้ขุดบ่อน้ำใหญ่ กว้าง สาม เมตร ลึก เก้า เมตร จำนวนหนึ่งบ่อนะคะ ดังภาพที่เห็นข้างหน้านะคะ แต่ปัจจุบันได้มีการชำรุดทรุดโทรมและมีการบูรณะบ่อน้ำขึ้น จนมีสภาพดีจนถึงปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณพระเจ้าทันใจนะคะ ที่ภาพนะคะ แล้วก็บริเวณที่ หลังคานี่ก็จะเป็นบริเวณบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำใหญ่นะคะ ที่ป้าแบมถ่ายนะคะอันนี้ก็เป็นหลังคาที่มุงบ่อน้ำใหญ่ไว้นะคะ ก็จะมีบ่อน้ำใหญ่นี้อยู่หน้าวัดนะคะ ร่วมทำบุญกันนะคะ แวะมาวัดนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ สงบร่มเย็นมากๆเลยนะคะ ที่วัดนะคะ นี่เป็นพระเจ้าทันใจนะคะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะคะ รวยๆปังๆนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ สาธุ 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 ชมคลิปจบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ป้าแบมพาเที่ยวนะคะ เที่ยววัดสันกำแพงนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มารับบุญด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย